อันนี้ก็จะเป็นเราเตอร์ ใส่ซิมนะครับ สี่ จี สี่ จี สี่ จี Plus แล้วก็ ไอตัวนี้จะเป็นเสานะครับ สายสัญญาณนี่ยาว ห้า เมตร มี สอง สองเสานะครับ ก็คือมีสัญญาณใส่ได้สอง สองเสา คือเป็น เป็นหนึ่งเสาที่สามารถรับสัญญาณได้สองเสานะครับ ก็คือแทนเจ้าสองตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแปลงนะครับ ที่จะเข้ากับเราเตอร์ แต่เราเตอร์นี่มันถอดไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง modify ครับผมก็จะทำการ modify ตัวเราเตอร์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขาจับนะครับ ขาจับ ก็ อย่างอื่นอย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้เรา ทำการถอดเราเตอร์กันเลยนะครับ ก็ถอดเราเตอร์ตัวนี้ ก็จะต้องใช้ไขควงต้องดูนิดนึงนะครับ พอดีมัน มันลึกนะครับ ตรงนี้หมุนได้นะครับ ช่องนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ฉีดน้ำยาก่อนนะครับ พอแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็แต่เราจะทำการเช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะสกปรก กระเด็นไปไกลเลยนะครับน้ำยา เราจะทำการเช็ดแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จะมาลองดูนะครับว่ามัน จะถอดได้หรือยัง ก็ยังนะครับ มันยังลื่นอยู่ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นไขควงที่ใหญ่กว่านี้ดูนะครับว่า จะได้ไหม ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรา แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ถอดได้เลย ตอนนี้ก็แกะได้แล้วนะครับ น็อตก็สามตัว นี่ครับข้างใน เป็นแผงวงจร ซึ่ง ผมก็จะเอาเสาสัญญาณตัวนี้ มาใส่แทนสองเสานี้นะครับ สองเสา ของเจ้านี่ นี่ครับมีสองเส้น ก็จะเอาเส้นสองเส้นนี้ใส่แทนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องโม ใส่ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวก็มาเทสกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวเอาตัวเสาเนี่ย ลองติดตั้งดูที่ต่ำดูก่อน ถ้าเกิดว่าที่ต่ำสัญญาณแรงแล้วก็เราจะไม่เอาขึ้นสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า สัญญาณมันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวผมก็จะลองเอาขึ้นสูงดูว่าจะเป็นยังไงครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะรับสัญญาณได้รอบทิศเลยนะครับ รอบทิศมันก็จะทำให้อินเทอร์เน็ตเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันรับสัญญาณจากทุกเสามารวมกัน ก็มันจะมีเสาที่สัญญาณเต็ม มันก็มีเสาที่สัญญาณว่างนะครับ ก็ จะ รับส่งทุกเสาเลยนะครับ ถ้าเป็นเสาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเสาแบนก็จะรับทีละเสานะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงตอนผมโมเพื่อต่ออันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบกันเลย อันนี้ก็เป็นหลังจากการโมเสร็จนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ในการ เทสเนี่ย ก็สรุปได้ว่า ตัวเสาเนี่ย แผงวงจร มันก็จะมี ตัวนี้เสานี้เสา สองจุดสี่ แล้วก็เสา สี่ ก็คือเรา ต้องใส่เสาเดิมให้เขานะครับ แล้วก็มันจะมีช่องว่างสองเสา ซึ่งที่มันปล่อยว่างอยู่ตั้งแต่ตอนแรก ให้เราเนี่ย ต่อเสาที่เราทำใหม่นะครับ นี่ผมจะต่อเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเสาใหม่ ที่เราโมมา แล้วก็นี้มันก็เป็นฉนวนที่ผมทำเพื่อกันแมลง แล้วก็ นี่เสาเสานี้เราก็อย่าไปเปลี่ยนนะครับ เสาเดิมที่เขาเสียบอยู่ ให้เราเสียบเพิ่มที่เสาที่มันมีช่องว่างอยู่ สองเสา มันก็จะไม่ได้เพิ่มให้สัญญาณแรงขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ค่าปิงหายไปเยอะเลย ก็คือเน็ตเราจะเสถียรขึ้นมากเลย ก็โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบแล้วก็พาไปติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเทสอินเทอร์เน็ตให้ดู ก็สรุปเอาสรุปคร่าวๆนะครับว่า เสา สองจุดสี่ แล้วก็เสา สี่ กิก สองอัน เสา สี่จี สองอันก็คือ อย่าไปเปลี่ยนมันนะครับ ก็คือเสานี้มากับเสานี้ แล้วก็เสานี้ คู่กับเสา เสาเสาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ เสานี้ก็คู่กับเสาฝั่งนี้ ให้เราเอาเสาที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย มาต่อช่องว่างสองเสานี้ครับ สลับกันได้ เพราะว่ามันสลับกันได้มันไม่ได้มีผลอะไร แต่ แต่เราอย่าไปถอดเสาเดิมนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวทำการประกอบแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเทสความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เปลี่ยนแปลงให้ดูนะครับ สรุปว่ามันได้เพิ่มสัญญาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าความเสถียรก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลย อันนี้ก็เป็นเสาที่ติดตั้งแล้วนะครับ ก็โยงสายมา นี่ครับ ตัวนี้คือเราเตอร์ ข้างหลัง ก็สรุปได้เลยนะครับว่า สัญญาณไม่ได้แรงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดสัญญาณให้ดู สัญญาณไม่ได้แรงขึ้น แต่ว่าค่าปิงก็ลดลง นี่ครับ มองไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันมืด ก็สัญญาณมีสี่ขีดนะครับ จากสามขีด ก็มันช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้ช่วยเยอะ ครับ ก็สรุปได้เลยว่าไม่ค่อย work นะครับ ไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าใครจะลองก็ได้นะครับ ลองดู แต่ว่ามันก็ไม่ได้เพิ่มสัญญาณ แต่ว่ามันเพิ่ม เพิ่มค่าเอ้ยลดค่าปิงให้เพิ่มความเสถียรให้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่ไม่ได้เพิ่มสัญญาณนะครับ ความเร็วเน็ตจะเท่าเดิม แต่ว่าความเสถียรก็จะเพิ่มขึ้น